สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง เริ่มแล้วงานวิสาขปุณมีพุทธประเพณีศรีย่าโมปีที่เก้าฉลองวันวิสาขบูชาโลกประจำปีพุทธศักราช สองห้าหกแปด นายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดงานวิสาขปุณมีพุทธประเพณีศรีย่าโมปีที่เก้าณด้านหน้าศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกิจกรรมในวันวิสาขบูชาคุณปพิชญา ณ นครพนมผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชกล่าวว่าศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจัดงานวิสาขบูชาฉลองวันวิสาขบูชาโลกประจำปีพุทธศักราช สองห้าหกแปด โดยเปิดให้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุเวียนเทียนลอยฟ้าบูชาพระพุทธเจ้าสิบทิศเสริมบุญบารมีณฐานหอคอยชั้นห้าและหอคอยสกายเด็กศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำกิจกรรมในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเริ่มเทศกาลระหว่างวันที่ แปดถึงสิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ณ ฐานหอคอยชั้นห้าและหอคอยสกายเด็กศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ดส่วนในวันที่ เก้า พฤษภาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามีการแสดงธรรมจากพระอาจารย์ศักดาสุนทโรวันที่ สิบ พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีตักบาตรพระยี่สิบเอ็ดรูปบริเวณชั้นจีปารีสทั้งนี้พุทธศาสนิกชนสามารถร่วมงานได้ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ณ ฐานหอคอยชั้นหน้าและหอคอยสกายเด็กศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด สาม หก เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้า ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน